สวัสดีครับมื้อนี้ พามาชม พ่อมอมครับ มาจุนรถแห่ ซาเดียร์ออดิโอ อยู่หนองบัวแดงครับ ทำการจูนที่ร้านอนุชา นี่ครับ ชุดเครื่องเสียงจะเป็นเอกซาวทั้งหมด สวยงามครับ รถแห่มินิบัส เบียดหลัง สี่ดอกครับ สิบแปดนิ้วเอกซาว เสียงกลางเอกซาว สวยงามครับ รถแห่ซาเดีย นี่ครับ สนใจทางหนองบัวแดงก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ เปียดหน้าหกดอกครับ นี่ครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ ผู้ใด อยู่แถวหนองบัวแดงบ้าน นี่ นี่มีฮอนแต่งหน่อยครับ เสริมฮอนแต่งครับ นี่ นี่ครับ สร้างกำลังยี่จุนครับ
ยังยังยัง
เป็นไงครับ อาการ
โอ้ยมีแต่กระดูกเลยเนาะ
กระดูกว่าสั้น กระดูกอีกแล้ว ครับ มาเสริมฮอนอีกนะครับ ฮอนแต่ง ที่ร้านอนุชา พาชมกลุ่มกำลังครับผม ข้างบน มอนิเตอร์ นี่ เอกซาวครับ power power ห้าแท่น หกแท่น โอ้ สุดจัด ดี เอ ห้าศูนย์ศูนย์สองน่าจะครับอยู่ เค บี พันสองร้อยวัตต์ขับกลางแหลม คอร์สที่ใช้ก็ อ่าอีโบสครับ เมกาหน้าหลอกครับ เครื่องปั่นพาชมเครื่องปั่นครับ เครื่องปั่น นี่ครับสิบสองโลครับผม เห็นไหมครับ โอ้ แจ๋วเลยครับ สวยงามครับผม เป็นกำลังจุนอยู่ครับ กำลังไล่สายครับ
เนี่ย
ครับเจ้าของ
มันมีความรัก
เป็นไอเซียเฮ็ดอย่างไม่ดีครับ
กำลังดึงสายไปใส่ฮอนแต่งให้เพิ่นครับ ใส่ไปใส่ฮอนเพิ่น
ใส่ฮอนแตงอีกครับทำใส่ เดี๋ยวมาชมตอน จูนเสร็จครับ
บอกเพื่อนแน่บอกท่าน